Trend เนี่ยใช้ฟรีครับ เพื่อนๆสามารถไปที่ Google นะครับพิมพ์ Google Trend ก็ได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ในประเทศไทยนะครับ มันจะตั้งค่าให้เป็นประเทศไทยโดยทันทีนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เนี่ยพอเราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์อะไรที่กำลังเป็นกระแสนะครับ ต่อไปนะครับเราก็คลิกไปที่ explore นะครับ ตรงนี้แหละครับก็จะเป็นจุดที่จะให้ค้นหานะครับว่าเราจะค้นหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์คำว่าสร้างรายได้อย่างนี้นะครับ ผมกด search ไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปต่างประเทศนะครับ เพื่อนๆก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นประเทศที่เพื่อนๆต้องการนะครับ หมวดหมู่นะครับ อันนี้เราก็เลือกหมวดหมู่ได้นะครับ อันนี้ผมจะเอาสร้างรายได้นะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับจาก Web Search เนี่ยไปเป็น YouTube Search นะครับ เพื่อที่ว่านะครับผมอยากจะรู้ว่าคนที่พิมพ์คำว่าสร้างรายได้นะครับใน YouTube เนี่ยในประเทศไทยใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับเขาพิมพ์คำว่าอะไร ซึ่งนะครับ related queries นี่นะครับก็จะเป็นไอเดียให้เราดูครับว่าคนเขาค้นหาอะไรนะครับ อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ Reels นะครับ Reels Reels นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้ที่มันอัปเดตเมื่อเมื่อวานสมมติเมื่อวาน past day นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น past day นี่นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าโอเคนะครับ ก็ยังเป็น Reels อยู่นะครับ เราเปลี่ยนเป็น สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับ โอเค เราก็จะได้ไกด์แนวทางแล้วครับว่าโอเค คนสนใจเรื่องนี้อยู่นะ แล้วก็เป็นเทรนด์เป็นกระแสด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ เรามาตรงแท็บ trending now นะครับ อันนี้เขาก็จะอัปเดตรายวันนะครับ เราก็สามารถมาดูตรงนี้แล้วก็ทำเป็นคลิปเกาะกระแสก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี real time search trend นะครับ ซึ่งในประเทศไทยไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะอัปเดตมากนะครับ อันนี้ก็เป็น Google Trend ครับ อันนี้ใช้ฟรีแล้วก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ